สวัสดีครับ วันนี้เรามากินกุ้งดองน้ำปลากันนะครับสำหรับวันนี้ก็คือเป็นวันดีทุกคนใกล้จะถึงวันเกิดผมแล้วนะครับ ก็ใครสามารถไปให้กำลังใจไปให้ ความอวยพรล่วงหน้ากันได้นะครับ ก็เข้าไปในที่ YouTube ชาตรีกินแซ่บนะครับ แล้วก็ไปอวยพรคลิปล่าสุดนะครับ ก็คือคลิปนี้แหละมาอวยพรกัน แล้วก็ใครอวยพรแล้วกดหนึ่งใครยังไม่อวยพรกดสองแล้วก็ใครเห็นคลิปนี้ตอนกี่โมงคอมเมนต์มานะครับมา กุ้งดองน้ำปลาเนาะ มีผักเนาะแล้วก็ นี่ครับ คำแรกคำแรก แก้วก็คือ ว้าว อ่ะเอาหัวออกก่อน มาครับ มาครับมาทานด้วยกันอย่าลืมไปอวยพรวันเกิดให้ผมนะ อืม กระเทียมโรน นี่คือข้าวเช้านะครับ จะบอกว่ากุ้งอ่ะได้มาสดมาก ทุกคนยังเป็นสีฟ้าเลย อืมอืม แตงกวา วันเกิดปีนี้ผมก็อายุครบ ยี่สิบสองปีแล้วนะครับทุกคน ยี่สิบสองแล้ว ครับ จิ้มไปเลย อืม อืม อันนี้ผมดองไว้หนึ่งคืนนะครับ ดองเมื่อคืนตอนตีสามแล้วก็มากินตอนบ่ายสาม แต่ลืมถอดหัวนะทุกคนไม่เป็นไร ครั้งหน้าทุกคนทำก็ ถอดหัวกันด้วยนะครับ ถอดหัวกุ้งนะ เพราะว่าตรงมันเนาะมันยังไม่สุกอาจจะคาวได้ แต่กุ้งหวานมากเลยผมดอง น้ำดองผมเองนะครับ ผมเก็บไว้ในตู้เนาะ แต่ช่วงนี้ผมยังไม่ได้ รับออเดอร์นะครับ เพราะว่า ไม่ได้ออกไปส่งให้นะ คนดู อืม กรึบมาก วิธีทำง่ายๆนะครับ น้ำดองเนาะก็ เอาน้ำปลากวนนะทุกคน ทำน้ำปลากวนอะ ใส่น้ำตาล น้ำตาลปี๊บนะทุกคน น้ำตาลปี๊บที่มันเป็นก้อนนะครับ น้ำตาลปึกเนาะ ไม่ใช่น้ำตาลปี๊บที่มันเหลวๆนะ ใส่ไปเคี่ยวเคี่ยวเคี่ยวให้ละลาย แล้วก็ใส่น้ำปลานะครับ น้ำปลาก็ขอเป็นน้ำปลาแบบดีๆหน่อยเนาะ น้ำปลาแบบน้ำปลาแท้อะ แล้วก็นั่นแหละ ประมาณนั้นแหละ แล้วก็ใส่น้ำใส่อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ชิมเอาครับ ให้รสชาติน้ำดองมันออกหวานๆนะทุกคน หวานๆ แล้วก็เค็มตาม อย่าให้น้ำดองเค็มนะทุกคน เพราะว่าถ้าเวลาเราดองกุ้งไปนานๆปุ๊บ กุ้งมันจะเค็มมากๆเลยทุกคน เราต้องแบบ ให้น้ำดองมันออกหวานๆนะครับ เวลาดองอ่ะมันจะไม่เค็ม อืม นี่ข้าวเช้าผมเลยนะเนี่ย อืม ผักสลัดนี้ก็คือ เหี่ยวมาก เพราะว่าเอาออกมาจากตู้เย็นนะครับ จริงๆผักสลัดเหี่ยวมีวิธีการทำให้มันไม่เหี่ยวทุกคนก็แช่น้ำนะครับ แช่น้ำตรงรากอ่ะ เดี๋ยวสักพักนึงมันก็ฟื้นแต่นี่ผมรีบกินก็คือไม่ได้ฟื้นเลย กุ้งอ่ะไซส์กำลังดี ก็ใหญ่นะ อืม อย่าลืมนะครับ มาอวยพรวันเกิดให้ผมได้นะครับ วันที่แปดหรือว่าเห็นคลิปนี้ตอนไหนก็อวยพรได้นะครับ กดเข้า YouTube แล้วก็มาอวยพรคลิปล่าสุดเลยนะ แล้วพออวยพรใน YouTube แล้วก็ มาคอมเมนต์ได้ครับว่าผมไปอวยพรแล้วนะ กดหนึ่ง ผมจะตอบกลับทุกคอมเมนต์เลยนะครับ แล้วก็ใครใจดีก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้คือผมอยากให้ YouTube อะถึงหนึ่ง หนึ่งแสนซับนะครับ เพราะว่า ใน YouTube มันได้เงินนะทุกคน แต่ว่าในเนี้ยมันไม่ค่อยได้ ผมจะได้มีแบบเวลาเอาไปกินอะไรอย่างเงี้ย มันจะได้แบบหรูๆหราๆเหมือนที่ทุกคนขอมา ทุกคนขอมาแบบว่า อูนิ ปูอลาสก้า กุ้งล็อบสเตอร์ อะไรอย่างเงี้ย ทุกคนคิดดูดิ <laughs> นะครับ กุ้ง กุ้ง กุ้งคือหนึบมากครับ ถ้าได้ยินเสียงอะไรก็ขออภัยนะครับ เพราะว่า ข้างหน้าและหลังกล้องครับ ข้างบ้านเขากำลังทำบ้านอีก อีกหลังนึงครับ ช่วงนี้ฝนก็ตกตลอดเลยนะทุกคนก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ตกทุกวันเลยนะอุตรดิตถ์อะ อืม มาครับตัวสุดท้าย อย่าลืมมาอวยพรวันเกิดเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ เผื่อพูดสามรอบแล้วเผื่อตอนนี้ยังไม่มีคนมาอวยพร อืม อืม คำสุดท้าย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อร่อย ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ ใครยังไม่อวยพรมาอวยพรให้ผมนะครับ มาอวยพรวันนี้ก็ได้ หรือว่าอวยพรวันที่ ยี่สิบแปด ก็ได้นะครับ แต่ฝากอวยพรด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ใครอยากให้ผมกินอะไรทานอะไรก็ ทักทายเข้ามานะครับ บ๊ายบาย